กราบสามครั้ง
ว่าตามท่านนะ
เดี๋ยวว่าตามนะ เอสาหังพันเต
เอสาหังพันเต
สุจิระ
สุจิระ
ปรินิพุตตัมปิ ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมันจะ
ธัมมันจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ละพยาหังพันเต
ละพยาหังพันเต
ตัสสะภควะโต
ภควะโต
ธัมมวินเย
ธัมมวินเย
ปัปพชัง
ปัปพชัง
ทุติยัมปาหังพันเต
ทุติยัมปาหังพันเต
สุจิระ ปรินิพุตัมปิ
ปรินิพุตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมันจะ
ธัมมันจะ
ภิกขุสังฆัญจะ ละพยาหังพันเต
ละพยาหังพันเต
ตัสสะภควะโต
ตัสสะภควะโต
ธัมมวินเย
ธัมมวินเย
ปัปพชัง
ปัปพชัง
ตติยัมปาหังพันเต
ตติยัมปาหังพันเต
สุจิระ ปรินิพุตัมปิ
ปรินิพุตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมันจะ
ธัมมันจะ
ภิกขุสังฆัญจะ ละพยาหังพันเต ตัสสะภควะโต ธัมมวินเย
ธัมมวินเย
ปัปพชัง
ปัปพชัง
อหังพันเต
อหังพันเต
ปัปพชัง
ปัปพชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
ทะเหตวา
ทะเหตวา
ปัปพาเชทมัง
ปัปพาเชทมัง
พันเต
พันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อหังพันเต
อหังพันเต
ปัปพัชชัง
ปัปพชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
ทะเหตวา
ทะเหตวา
ปัปพาเชตมัง
ปัปพาเชตมัง
พันเต
พันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
ตติยัมปิ
ตติยัม
อหังพันเต ปัปพัชชัง
ปัปพชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
ทะเหตวา
ทะเหตวา
ปัปพาเชทมัง
ปัปพาเชตมัง
พันเต
พันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
กราบสามครั้ง เดี๋ยวตั้งใจว่าตามนะ อหังพันเต
อหังพันเต
สรณสีลัง ยาจามิ
ยาจามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อหังพันเต
อหังพันเต
สรณสีลัง
สรณ
ยาจามิ
ยาจามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อหังพันเต สรณสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
เดี๋ยวว่าตามนะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาว่าตามว่านโมสามครั้ง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตาม
ว่านะโมสามครั้ง
เอาว่านโมสามครั้งเสียงดังฟังชัด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
เอาว่าตาม
พุท
ธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี
ปาณาติปาตาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อพรัมมจริยา เวรมณี
อนัมมจริ
อธรรมะ
อธรรมจริยา
เวรมณี
เวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยะ
สุราเมรยะ
มัชฌะปมา
มัชฌปมา
ทัฏฐานา
ทัฏฐานา
เวรมณี
เวรมณี
วิกาละ วิกาละ
วิกาละ
โภชนา
โภชนา
เวรมณี
เวรมณี
นัจจคีตะ
นัจจคีตะ
วาทิตะ
วาทิตะ
วิโสกะ
วิโสกะ
ทัสนา
ทัสนัง
เวรมณี
เวรมณี
มาลาคันทะ
มาลาคันทะ
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันทนะ
มันทนะ
วิภูกะ
วิภูกะ
นัฏฐานา
นัฏฐานา
เวรมณี
เวรมณี
อุจจาสยนะ
อุจจาสยนะ
มหาสยนา
มหาสยนา
เวรมณี
เวรมณี
ชาตะรูปะ
ชาตะรูปะ
รัชตะ
รัชตะ
ปฏิคหนา เวรมณี
เวรมณี
อิมานิทัสสะ อิมานิทัสสะ
อิมานิทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิทัสสะ
อิมานิทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิทัสสะ
อิมานิทัสสะ
สิกขาปทานิ
สิกขาปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
กราบสามครั้ง